ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อนะครับวันนี้ได้ผมได้นำเหรียญโบราณของประเทศจีนนะครับอายุเก่าเป็นพันปีสมัยรัฐ พระเจ้าองค์ไอ้ จอมจักรพรรดิองค์แรกของประเทศจีนนะครับมีถึงสิบรุ่นนะสิบจอมจักรพรรดินะครับเหรียญที่ผมใช้ดูให้ชมนะมีถึงร้อย ยี่สิบเหรียญนะครับนี่นี่เป็นเหรียญนะแต่ผมจะเปิดผูกให้ดูครับนี่ครับมีทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นอายุพันกว่าปีนะครับ ทุกเหรียญครับจะไม่เหมือนกันครับผมมีทุกอย่างนะครับ ดูครับด้านหน้าด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ ครับ ผมมีร้อยยี่สิบเหรียญท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ใครพกใครมั่งเอ่อพกไว้ ติดบ้านติดเรือนได้จะมั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมาครับมีแต่ร่ำแต่รวยมีแต่โชคลาภวาสนานะครับ ท่านใดสนใจติดต่อผมได้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งครับผมมีมากมายนะครับแต่หายากจริงๆครับไม่มีของใครนะครับ ดูครับ เหรียญโบราณประเทศจีน อายุพัน กว่าปีนะผมจะมีภาพเก่าๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมผมจะมีภาพอันนั้นให้ดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมีที่ขุดค้นพบที่ประเทศจีนนะครับมีภาพให้ดู ทีหลังเนี่ยผมจะนำภาพให้ดูในคลิปวิดีโอตอนท้ายๆของรายการท่านใดสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับเบอร์โทรติดต่อผมศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง เป็นเหรียญ อายุเก่าเป็นพันปีนะครับเป็นพันปีดูนะครับ เป็นพันปี ครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ด้านหน้าด้านหลัง ที่ค้นพบเดี๋ยวผมจะมีภาพตอนท้ายๆวิดีโอนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เหรียญโบราณเหรียญจีนนี่หายากที่สุดนะครับ อายุเก่าเป็นพันๆปีเลยนะครับเหรียญชุดนี้นะครับเหรียญชุดนี้ผมมีมากมายนะครับ อยู่ในผูกนี่ครับ มีมากมาย อายุเก่าเป็นพันปีครับ ใครสนใจติดต่อ